ทวนท่องทำจะบอกว่าจึ้งมาก ถ้าใครอ่านไปเจอตรงเนี้ยบอกเลยว่าเก็บคะแนนได้แบบฉ่ำๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Downieesweety นะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนเนาะ เราชื่อดาวนะคะ เป็นเด็ก 66 เนาะ เพิ่งสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ รอบ 2 โควตามขนะคะ ใช้คะแนน NETSAT ยื่นค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบ NETSAT นะคะ ในฉบับของดาวนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับการยื่นทุกคณะเลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเตรียมตัวนะคะ เราเริ่มเตรียมตัวมาตั้งแต่ปิดเทอมม.5 ขึ้นม.6 ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยอ่านมาเรื่อยๆ จนถึง NETSAT รอบสุดท้ายค่ะ ค่ะ โดยวิชาแรกที่เราเริ่มเตรียมตัวนะคะ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์ NETSAT นะคะ ก็จะออกเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเป็นมต้นนะคะ แล้วก็จะมีมปลายบางเรื่องมาผสม เช่นจำนวนเชิงซ้อนแล้วก็ตรีโกณมิติอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ออกไม่ยากเกินไปอาจจะยากกว่าสมรรถนะมขปี 6364 แต่ว่าง่ายกว่า 9 สามัญปัจจุบันค่ะ ซึ่งเรานะคะได้ลงเรียนคอร์สเรียนพิเศษก็คือของพี่หมอไอซ์วชิติวเตอร์ค่ะ แล้วก็ได้หนังสือมา 2 เล่มนะคะ เล่มแรกค่ะจะเป็นการเรียนเนื้อหาเนาะ ก็จะเรียนเนื้อหาทั้งหมดที่ออกสอบ NETSAT เลยค่ะ พี่ไอซ์นะคะก็จะแบ่งออกมาทั้งหมด 10 ซีรีส์ค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะซีรีส์ที่ 1 นะคะก็คือพีทาโกรัสค่ะ เราก็จะเรียนทฤษฎีคร่าวๆ แล้วก็มีโจทย์ให้ทำนะคะ ประมาณนี้ ส่วนเล่มที่ 2 นะคะก็จะเป็นข้อสอบเก่ามขนะคะ ปี 59 แล้วก็มีปี 6364 ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นข้อสอบที่มันเป็นแนวใหม่นะคะ เช่นซูเคนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ บางโจทย์มันอาจจะยากกว่า NETSAT ปัจจุบันเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติเราได้ทำนะคะ ก็จะเป็นการฝึกเจอโจทย์หลาย ๆ แนวค่ะ
พี่ไอซ์มีเฉลยข้อสอบ NETSAT ฟรีอยู่ใน YouTube ช่องวชิติวเตอร์นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถไปดูได้เลย
ต่อมานะคะหลังจากที่เราเรียนคอร์สพี่ไอซ์เสร็จนะคะเราก็มาทำ2เล่มนี้ค่ะ ก็คือเป็นหนังสือ Gifted Math ของอาจารย์ณัฐวุฒินะคะ เล่มแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพีชคณิตค่ะ แล้วก็เล่ม2นะคะก็จะเป็นโจทย์เลขาคณิตค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างข้างในให้ดูเนาะนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างโจทย์นะคะ คือบางข้อมันอาจจะยากเกิน NETSAT เหมือนกัน แต่ว่าเราก็เลือกทำข้อที่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะออกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสารบัญคร่าวๆเนาะ ก็จะมีเนื้อหาที่เป็นเนื้อหามอต้นนะคะ แล้วก็ NETSAT เอามาออกเนาะประมาณนี้ อันนี้เป็นสารบัญเล่มที่2นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเลขาคณิตเลยประมาณนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะ บางข้อเราก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างค่ะ อย่างข้อที่ทำได้แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่แม่นเราก็จะไฮไลท์ไว้ค่ะ ส่วนข้อที่ทำไม่ได้นะคะ เราก็จะวงกลมแล้วก็ดอกจันไว้ค่ะค่ะหลังจากที่เราเรียนเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พยายามทำโจทย์เรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่เราทำโจทย์นะคะ เราก็จะเจอจุดผิดพลาดที่แบบ เอ๊ะ เราทำไม่ได้ เอ๊ะ เราลืมสูตรอีกแล้วนะคะ เราก็จะจดสรุปค่ะ ซึ่งสรุปที่เราทำนะคะ ก็จะมี 2 รูปแบบก็คือเป็นสมุดค่ะ แล้วก็เป็นกระดาษเนาะ เป็นสูตรที่แบบ ถ้าสมมุติเราไปพิสูจน์ในห้องสอบมันอาจจะนาน เราก็จำไปเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นสรุปสมุดเนาะ เราจดมาจากคอร์สพี่ไอซ์นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะก็เป็นเรื่องพีทาโกรัสเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นสามเหลี่ยมที่ควรจำเนาะ แล้วก็อย่างอันนี้ก็เป็นสูตรเหมือนกันอัตราส่วนพื้นที่เท่ากับอัตราส่วนด้านยกกำลังสองนะคะ อะไรประมาณนี้ อันไหนที่เราจำไม่ได้ก็จะเน้นไฮไลท์ย้ำๆไว้นะคะ แล้วก็มาเปิดอ่านบ่อยๆค่ะ
สิ่งสำคัญอย่างสุดท้ายที่เราทำก่อนไปสอบ NETSAT คณิตศาสตร์เลยนะคะ ก็คือการทำ mock exam ค่ะ mock exam ที่เราทำก็จะเป็นของพี่เทมส์ว้าวคณิตมันโคตรง่ายกับของพี่นนท์นะคะ ตัว mock จะช่วยทำให้เราได้ลองจับเวลาจริง แล้วก็ได้ลองดูคะแนนว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่เป็นการประมาณตัวเองได้ดีเลยค่ะ
ค่ะวิชาถัดไปนะคะก็คือความฉลาดรู้ทางด้านภาษานะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็น 2 วิชาก็คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษค่ะ โดยเขาจะแจกมาพร้อมกันเนาะข้างหน้าจะเป็นภาษาไทย ส่วนข้างหลังจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ต้องมาแบ่งเวลาแล้วก็บริหารจัดการให้ดีนะคะโดยวิชาแรกนะคะ เราขอพูดถึงภาษาไทยก่อน ส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่าข้อสอบภาษาไทยจะเน้นการอ่านแล้วก็วิเคราะห์นะคะ เราเตรียมตัวโดยการทำข้อสอบเก่านะคะ โดยข้อสอบที่เราเลือกทำก็คือ 9 สามัญนะคะ แล้วก็ข้อสอบโควต้ามขปีเก่าๆนะคะ การทำข้อสอบนะคะก็จะทำให้เรานะคะได้ฝึกทักษะการอ่านนะคะ แล้วก็ รู้ว่าข้อสอบมันจะถามประมาณไหน เช่นที่เขาถามทุกปีเลย ก็คือเจตนาแล้วก็ระดับภาษานะคะ ประมาณนี้แล้วมันก็จะออกซ้ำๆแค่เปลี่ยนเรื่องที่ให้เราอ่านนะคะ ค่ะส่วนวิชาถัดมานะคะก็คือภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษก็จะออกหลายอย่างเลย grammar reading error นะคะ ประมาณนี้เราเรียนพิเศษของพี่เกมกับอิงคูคูค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 2 คอร์สที่เราสมัครนะคะคอร์สแรกนะคะก็คือ Smarter TCAS เนาะ อันนี้มันก็จะเป็นเวอร์ชันเก่าเนาะ แต่ว่าเนื้อหาก็เหมือนเหมือนกันค่ะ ก็จะมี reading แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น grammar นะคะ error อันนี้NETSAT ยังออกอยู่นะคะ พี่เกมก็คือสอนครบมากๆ ดีจริงๆ อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้ไปลองเรียนพี่เกมนะคะ ดีมากๆ สิ่งที่พี่เกมย้ำบ่อยๆ ก็คือการทวนท่องทำนะคะ ทวนก็คือหยิบเนื้อหาที่เราเรียนมาทวนซ้ำบ่อยๆนะคะ ท่องก็คือท่องศัพท์ แล้วก็ทำก็คือ ทำโจทย์บ่อยๆนะคะ ย้ำ3ทอก็คือทำข้อสอบได้แน่นอนค่ะ อันนี้พี่เกมบอกไว้ แล้วก็อีกคอร์สนะคะที่เราลงของพี่เกมก็คือคอร์ส Adventures ค่ะ ก็จะเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ที่พี่เกมแต่งใหม่นะคะ จริงๆ คอร์สนี้เราสมัครมาเพื่อแบบสอบ TGAT A Level อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็มาใช้กับ NETSAT ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มี reading เป็นข่าวนะคะ ที่พี่เกมเอาลงไว้ให้ฝึกอ่านนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมี reading ให้อ่านนะคะ ซึ่ง NETSAT ก็จะออกประมาณนี้ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ทั้ง2คอร์สเลยเราอยากแนะนำนะคะ ค่ะก็เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราเรียนพี่เกมเสร็จนะคะ เราก็จะทำสรุปเนาะเราก็หยิบสรุปที่เราทำเองมาทวนบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็น step การทวนของพี่เกมนะคะ3ทอทำให้เรานะคะ แม่นในภาษาอังกฤษยิ่งขึ้นค่ะ
พี่เกมมีคลิปติวช่วยชาติบ้านเมืองฟรีใน YouTube นะคะ สามารถไปตามดูได้เลย เราดูเองทุกคลิปดีมากๆ
ค่ะต่อมานะคะก็คือข้อสอบ NETSAT นะคะ มีข้อสอบ Error ใช่ไหม เราก็เลยต้องฝึกทำ Error ค่ะ ซึ่ง Error ที่เราเลือกทำนะคะก็คือเล่มนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเราได้มาจาก Shopee เนาะเป็น Error 500 ข้อค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีเฉลยที่ละเอียดมาก แล้วก็มีโจทย์ ให้เราทำนะคะ 500 ข้อเลย บางข้อเราก็ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็เขียนไว้ว่าแบบเราสะเพร่านะคะ อย่างอันนี้นะคะมันต้องเป็นเรื่อง parallel structure นะคะ แล้วก็โอ๊ยลืมนะคะสะเพร่านะคะ แล้วก็เขียนไว้ตัวใหญ่ ๆ นะคะ ว่าแบบสะเพร่านะคะ เวลากลับมาดูเราจะได้แบบอ๋อรู้แล้วจ้าว่าฉันสะเพร่าจ้าอะไรประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ โดยแบบฝึกหัดที่เราเลือกทำก็คือของดรสุภาวัฒน์ค่ะของเล่มนี้เนาะที่เราเลือกทำแล้วก็จริงๆมีมากกว่า2เล่มนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะ ก็จะบอกว่าดีทุกเล่มนะคะ เอาไว้ฝึกทำเพิ่มทักษะหยิบมาทำบ่อยๆหยิบมาทวนบ่อยๆนะคะ เราจะได้ไม่ลืมค่ะ วิชาถัดมานะคะก็คือความฉลาดรู้ทางด้านเคมีค่ะ
ส่วนมากข้อสอบ NETSAT เคมีนะคะ ก็จะออกการทดลองค่ะ แล้วก็จะออกวัดความเข้าใจเกี่ยวกับการทดลองนั้นๆนะคะ
โดยเราเลือกเรียนพิเศษของพี่เคน on demand นะคะ แล้วก็ได้หนังสือมาจำนวน 5 เล่มค่ะ แล้วก็มีสรุปมาให้ด้วยนะคะ ก็คือ K-Tips ค่ะ นี่เนื้อหาข้างในก็คือครบมากๆนะคะ ครบเลย เหมือนที่เราเรียนที่โรงเรียนม.4 เลย แต่ว่าบางเรื่องก็อาจจะละเอียดกว่านะคะ ก็คือพี่เคนสอนดีมากๆนะคะ สอนเข้าใจแล้วก็สนุกนะคะ แล้วก็ระหว่างที่พี่เคนสอนนะคือมีการแทรกเกร็ดความรู้ภาษาจีนนะคะทำให้เราเป็น international student นะคะ แล้วก็สรุปที่พี่เคนแถมมานะคะ ก็คือจะเป็นสรุปเนื้อหาที่ เราควรจำอย่างอันนี้ก็คือเป็นกฎทรงมวลเนาะก็จะมีทริครูปพี่เคนนะคะ ก็คือเป็นจุดที่เราต้องจำแล้วก็เน้นย้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็หยิบมาอ่านไม่จำเป็นต้องไปเล่มหนาๆนะคะมาเนาะค่ะนอกจากเราลงคอร์สเนื้อหาของเคมี on demand นะคะแล้วก็ลงคอร์สตะลุยโจทย์ของเคมีพี่ขวัญค่ะ เป็นคอร์สตะลุยโจทย์โควต้ามขย้อนหลัง 10 ปีนะคะ จะบอกว่าดีมากๆเลยทำให้เราได้ลองฝึกทำข้อสอบย้อนหลังเก่าๆ แล้วก็ได้นำความรู้ออกมาใช้หลายๆเรื่องที่เราอาจจะแบบเอ๊ะมันออกหรือไม่ออกนะมันอาจจะเอามาออกซ้ำในปีนี้อะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ลองทำข้อสอบเก่าแล้วก็เอาคะแนนมาเฉลี่ยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะก็พี่ขวัญมีเทคนิคการจำนะคะ แล้วก็อธิบายละเอียดดีมากๆเลยนะคะใครสนใจนะคะ ก็ลองทักไปหาพี่ขวัญได้
Mock Exam ที่เราทำก่อนไปสอบนะคะ ก็คือ Mock ของพี่ขวัญเนาะจะบอกว่าเก่งแม่นมากๆ แล้วก็ตรงแนวข้อสอบจริงมากๆ อยากให้ทุกคนลองไปทำเนาะ
วิชาถัดมานะคะก็คือความฉลาดรู้เฉพาะด้านชีววิทยาเนาะ
ข้อสอบ NETSAT ชีวะนะคะ ส่วนมากก็จะถามตรงๆเลยค่ะ ใครที่อ่านเนื้อหาไปก็จะสามารถตอบได้เลยไม่ต้องคิดซับซ้อนนะคะ
หนังสือที่เราเลือกอ่านนะคะก็คือชีวะของสสวทค่ะ เป็นเล่มที่โรงเรียนแจกเลยเนื้อหาที่ข้อสอบนำมาออกนะคะ ก็จะอยู่ในนี้เลยอย่างข้อสอบ1/65เนาะก็ออกว่าแบบเซลล์ต่อไปคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ และก็ต่อมานะคะ หนังสือที่เราเลือกอ่านก็คือ Biomap ค่ะเป็นสรุปเนื้อหาชีววิทยาของพี่วิเวียน On Demand เนาะ จะบอกว่าสีสันสดใสมากๆ แล้วก็หนังสือสวย เรียนเข้าใจแล้วก็อ่านง่ายนะคะบางเรื่องนะคะใน Biomap มันอาจจะลึกเกินนะคะ อาจจะไม่นำมาออกข้อสอบแต่ว่าเราก็อ่านเป็นความรู้เสริมได้นะคะ ต่อมานะคะสิ่งที่เราแนะนำมากๆ แนะนำแบบตะโกนนะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ Bio Code จะบอกว่าจึ้งมากให้ดูนะคะว่ามันออกตรงมากๆ นี่นะคะ NETSAT 2/65 กับกราฟอัตราการมีชีวิตรอดของสิ่งมีชีวิตเนาะ ก็คือถ้าใครอ่านไปเจอตรงนี้บอกเลยว่าเก็บคะแนนได้แบบฉ่ำๆง่ายมากนะคะ เป็นทริคการจำที่แบบ โหรอดอะค่ะและนอกจากเราอ่านเนื้อหานะคะแล้วก็ทำโจทย์นะคะ เป็นข้อสอบโควต้ามข.เก่าๆนะคะ ย้อนหลัง 10 ปีค่ะ คะแนนที่เราได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะบอกว่าดีมากๆการทำข้อสอบเก่าทำให้เราได้แบบทบทวนเนื้อหาว่าเราเข้าใจถูกไหม แล้วก็บางจุดที่เราอาจจะอ่านแล้วไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ เรามาเจอในข้อสอบเราก็จะได้กลับไปทบทวนอีกทีนะคะ
แนะนำคลิปที่เราดูก่อนสอบ NETSAT ชีวะนะคะ ก็มีตามนี้เลย สามารถไปตามดูกันได้นะคะ
วิชาต่อมานะคะก็คือความฉลาดรู้เฉพาะด้านฟิสิกส์ค่ะ ข้อสอบ NETSAT วิชาฟิสิกส์นะคะ ส่วนมากมันก็จะออกทฤษฎีเนาะเราเลือกอ่านหนังสือสสวทค่ะ ทฤษฎีที่มันจะเอามาออกนะคะ ก็ส่วนมากก็จะอยู่ในเล่มสสวท แล้วก็อ่านในเล่มได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีทำโจทย์หลังเล่มบ้างนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังเลือกอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะก็คือจบกันที่ฟิสิกส์นะคะ เป็นหนังสือฟิสิกส์ที่ค่อนข้างจะเป็นบรรยายนะคะ เกี่ยวกับทฤษฎีของฟิสิกส์ม.ปลายเลย จะมีการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็มีรูปวาดด้วยทำให้เราสามารถดูรูปประกอบแล้วก็นึกภาพออกนะคะแล้วก็สิ่งที่เราชอบมากก็คือการมีคำถามวัด concept นะคะ อ่านเนื้อหาแล้วก็มาทำคำถามวัด concept ต่อ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ที่เราอ่านเนื้อหามาเราเข้าใจถูกไหม คำถามวัด concept ก็มีเฉลยอยู่หลังเล่มนะคะ ค่ะหลังจากที่เราอ่านเนื้อหาแล้วนะคะ เราก็มาทำสรุปค่ะ ก็จะสรุปสูตรที่มันจะออกสอบนะคะ แล้วก็มีทฤษฎีบางเรื่องที่เราจำไม่ได้เนาะ อันนี้นะคะเป็นทฤษฎีที่เราจำไม่ได้นะเราก็จะไฮไลท์ไว้ อย่างอันนี้ก็คือจะจำไม่ได้เยอะหน่อยนะคะ ก็เลยจะไฮไลท์ไว้เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เขียนไม่พอ ค่ะแล้วก็วิชาสุดท้ายนะคะ ก็คือความฉลาดรู้เฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็คือวิชานี้นะคะ เราไม่ได้เรียนพิเศษเนาะไม่ได้เตรียมตัวจริงจังด้วย มันจะมี part ที่เป็น part ความรู้รอบตัว แล้วก็เป็น part ที่เป็นเนื้อหาฟิสิกส์เคมีชีวะเป็นวิชาที่เอาความรู้หลาย ๆ วิชามารวมกันนะคะ ซึ่ง part ความรู้รอบตัวนะคะเราก็แนะนำให้อ่านข่าวเนาะเพราะว่าอย่างของเราไปสอบนะคะ1/66 ถามว่าโปรแกรม Midjourney ไว้ทำอะไรนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ AI วาดรูปเนาะคือถ้าเราอ่านข่าวเราก็จะทันข่าวเทคโนโลยีที่มันจะเอามาออกสอบนะคะ ส่วน part ที่เป็นความรู้ฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะเราก็อ่านจากเนื้อหาวิชาหลักที่เราแนะนำได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มจริง ๆนะคะเราก็แนะนำให้อ่านหนังสือสสวทชุดนี้นะคะ ก็เอาเนื้อหาในนี้มาออกแหละ เช่นแบบการเลื่อนแผ่นดิน แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ อยู่ใน 6 เล่มนี้นะคะ สามารถอ่านได้นะคะ ถ้ามีเวลาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมตัวของดาวทั้งหมดนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย วันนี้ดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย